สวัสดีท่านสมาชิกทรูชั่นนะครับนำผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล MEA ฟุตซอลลีกนะครับ 2025 เลยครับ เกมระหว่าง เอสแบค-นอร์ทกรุงเทพครับ พบกับ สโมสรฟุตซอลราชนาวีนะครับ ในส่วนผู้บรรยายครับมีผมอาทิตย์ตรีคุดพันธ์และคุณเกิดเกียรติแก้ววิมลเป็นผู้บรรยายครับ
ครับเกมนี้ก็เป็น match week ที่ 4 แล้วนะครับ มหาวิทยาลัยเหมือนกันนะครับ นั่นคือมสวนั่นเองนะครับ
เอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับ ออกซ้ายมาณัฐพลบังแล้วเป็นปวริศจะพลิกมาเจอแซะ ความไปแล้วไม่ฟาว แล้วเมลทัดองขวามีแล้วเปิดแล้วโอ้ยเหลือเชื่อครับไม่เข้าครับเจ้าซูซ่าโอ้โห
เมียวเทตอ่องนะครับยัดมาให้กับเจ้าโซซ่า โอ้โหคือยัดไปที่ขาให้เลยครับแต่ว่าจังหวะที่
เจษฎาวุฒิครับคืนย้อนกลับไปทรงศักดิ์เตะสวนทีเดียวเลย เอาบังได้เวสซี่แล้วพันธวัฒน์ดึงแล้วซ้ายยิงติดบล็อกแล้วบอลออกข้างโอ้โห พันธวัฒน์ให้เข้าในโอ้ยโดนตัดแล้วเอาแล้วครับจังหวะนี้พันธวัฒน์ต้องตามไปเก็บคืน โดนดึงไม่ฟาวครับ แล้วโลโก้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจังหวะของพงศกรครับ คือไปรออยู่นั้นพอดีครับ
นาทีที่ 9 นะครับ จังหวะที่ยัดเข้าไปครับ โอ้ตรงนี้ถือว่า เหมือนจะ กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปกลางประตูนะครับสุทธิชัยภาคสันติ
เปิดโอ้ยแล้วโล่งเลยครับจังหวะนี้มาแต่ยิงไม่ได้แล้วตุ๊ก ต้องดึงจังหวะออกมาอีกทียังติดครับมีผู้เล่นของเอสแบกไปขวางไว้ก่อนให้เข้าในมาไม่ดี เอสซี่นี่ออกไปแล้วนะครับ เอาเบียนัทเสียบอลไป แล้วซ้ายยิง จังหวะนี้ บัง ซ้ายมีเปียนัทครับเปียนัทตวัดเร็วมาติดเอาแล้วกลายเป็นจะโดนโต้เลยครับหักข้อมาเน้นๆโอ้โหติดเซฟ จังหวะของเอกธนา สายโอ้โห สุดสวยเลยครับ โอ้โหพิเชษยิง บอลมันไซส์แบบเห็นๆเลยครับ
เปลี่ยนออกเลยครับ ดูครับ เริ่มจาก ส่งให้เพื่อนเพื่อนคืนมาแล้วโอ้โห ยิงซ้ายนี่ ยิงเข้าข้างถนัดพอดีครับ
เวสลีย์ออกขวามาเวสลีย์หุบเข้าในไปแล้วขวายิงโอ้ยชนเสา โอ้โหเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านยัดเข้ามาครับจังหวะของกิติพงศ์ป้ายโดนไหม
ดูครับโยกหนึ่งทีแล้วยัดเข้าไปโอ้โห
เหมือนจะโดนนะครับแต่โดนแบบ
ครับ โดนครับ
ไม่เต็มเท่าไหร่
โอ้ทางเวสลีย์เนี่ยออกบอลมาแล้ว
ลุยมาอ้าวเอกธนาเจอเกี่ยว
จังหวะโดนเกี่ยวเริ่ม จะมีปากเสียงก็ต้องใจเย็นนะครับ
ธนวัฒน์ให้ยัดเข้าไปลูกนี้ก็ แล้วก็หมดเวลาเลยครับเป็น เอสแบคนอร์ทกรุงเทพครับนำฟุตซอลราชนาวีอยู่ 2-0 ครับครึ่งแรก ณัฐพลให้มาที่เวสลีย์ครับเวสลีย์บังมา แล้วโดนตัดได้อาแล้วครับเจ้าซูซ่าซัดเองโอ้โห สุดสวยเลยครับคมกริบเลยครับ 3-0 แล้วก็ยอมโดนเหลืองเลยครับ
มั่นใจนะครับ เกมของเอสแปน้อยกรุงเทพและจังหวะนี้ตัดมาครึ่งหนึ่งทีซัดขวา
ยังเอาตัวรอดมาได้สวย แล้วข้ามไม่ถึงโดนดักได้อาแล้วครับแล้วซ้ายยิงซะเลยโอ้โหธนาธรยังเซฟด้วยขา โตแล้วครับแล้วเปิดมาลูกนี้ทรงศักดิ์ยังอ่านเกมได้ดี บังครับบังเอาเจอเกี่ยวแล้ว โล่งๆแล้วครับลูกนี้ดึงแล้วปุ๊บจังหวะเหมือนดึงจังหวะนิดนึงครับแม่แต่จังหวะสุดท้ายยิงไปตรงตัวเลยครับทางด้านของธนพัฒน์ เอาเล่นกันต่อครับ แล้วให้มาโล่งๆเอาแล้วครับมาไล่มา1-3เลยครับโอ้โหจังหวะนี้ เติมขึ้นมาครับ คือถ้าฟาวล์จากจังหวะนี้ก็ต้อง ไม่เล่นจากตรงนั้นหรือเปล่า ตอนนี้อันนี้เป็นจังหวะได้ประตูแล้วครับ
จังหวะไหลของ คณะทิพย์ศรีจันทร์นะครับให้กับทาง หมายเลข7ครับพันธวัฒน์ธงชัยครับปิติชาภัทระแล้วก็กิติพงศ์นะครับ คนละ1ประตูหากระจังหวะสวนขึ้นมาของเอสแบน้องเทพโอ้โหหลุดมาแล้วมีโอกาสไหลมายิงโอ้4-1ครับ โอ้โหจังหวะที่ ยิงจ่อๆเลยครับ
สุทธิชัย ป้ายมาโอ้โหมันโล่งๆเลยครับบรรลบ คือ 1-3 ก็มีลุ้นเล็กๆนะครับมาแต่พอโดนลูกนี้เข้าไป
จังหวะนี้ยิง ชนเสาครับ จังหวะไหลมาลูกนี้
สุทธิชัยให้มาสวยแล้วมาแต่บอลเอ้าสุทธิชัยยิงซ้ำอีกทีติด แล้วบอลทะลักมาทางซ้ายโอ้โหจะยิงสวนเข้าไปครับ เดี๋ยวเท็ดอ่อง
เรียกว่ายัดสายเลยครับทัดออน ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในการที่มีโอกาสเสียประตูเพิ่มครับ ลูกนี้โดนปัดออกไปได้ครับ โอ้ลูกนี้ถือว่ายิงได้ดีเลยนะครับทาง สุริยัน
อ้าวเวสตี้หู้จ่อๆไม่ได้แล้วได้ซ้ำลูกนี้เรียบร้อย ณัฐพลครับ
โอ้ สุริยันยิง แล้วเวสลีย์ยิงติดเซฟแล้วอีกครั้งหนึ่งครับ เอาแรงเลยครับณัฐพลจรจิตครับ เอาเลยครับ2-4ครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็จบเกมนะครับเอสแบค-นอร์ทกรุงเทพเปิดบ้านเอาชนะฟุตซอลราชนาวีไป 4-2 ครับ